โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมกลับมาแล้วนะครับผมนะสำหรับทำคลิป The Battle Cat นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนนะไปเก็บวัวคลั่งนั่นเองนะครับผม หรือว่า Crazed Cow นั่นเองนะครับผมซึ่งด่านนี้เนี่ยก็จำเป็นต้อง <coughs> ใช้ไม่ชิวนะครับผมในการเล่นนะโอเค ทุกคนจัดเซตตามผมได้เลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผม มิดชิวนะฮะเป็นเครสแทงกับ แมวยางลบนะฮะเอาจริงเอาเป็นแมวกำแพงก็ได้นะผม หรือว่าใช้ร่างไหนก็ได้นะเพราะว่ามันแค่ร่างแรกไง นะผมแล้วก็ ตัว damage นะฮะแมวบินกับแมวมังกรนะครับผมไอสองตัวนี้เนี่ยนะฮะระยะมันไกลกว่า อะไรวะ ระยะมันไกลกว่าเคลสคาวแน่นอนนะครับผมระยะมันไกลมาก แล้วก็แมวพิเศษนะครับผมอันนี้ต้องยกให้เป็น best of the best เลยนะ บาฮามุดนะครับแล้วก็วาคิวรี่นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดผมทำคลิปไปแล้วเนี่ยแล้วคนที่ไปเอาไปเล่นนะมันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็ขอโทษด้วยละกันนะครับผมเพราะว่าไอเนี่ย เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าผมผ่านมาแล้วนะครับผมแต่ว่าผมแค่อยากจะกลับมาสอนนะซึ่งผมอาจจะเล่นชิลเกินไปหรืออาจจะเล่นแบบยากเกินไปอาจจะเล่นง่ายเกินไปผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ซึ่ง ผมอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะอาจจะสอนไม่ค่อยดีแต่ว่าผมก็พยายามอยากทำนะผมเพราะว่า ผมนั่นแหละมันไม่ผมไม่แทบไม่ลงคลิปเกี่ยวกับ Battle Cat เลยก็มีหลายๆคนอยากให้ผมช่วยลงนะครับผมนะ ก็เซตตามนี้อาจจะจัดไปเยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่า <coughs> อันนี้ ขอเอาไปส่วนตัว ไม่เกี่ยวกัน มันไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวขอเอาไปส่วนตัว นะผมแล้วก็มังกรข้างถ้าเกิดมีก็เอาไปได้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันตีไกลแล้วก็ตีแรงอ่ะผมไม่เอาไทเกสไททันไปดีกว่าเพราะบางคนอาจจะยังไม่มีนะครับผม ก็เซตตามนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวมันจะโหดเกินไปนะ ผมจัดร่างแรกเลย เฮ้ยร่างสองร่างสอง อ่ะร่างสองนะครับร่างสอง อ่ะร่างสองทุกตัวนะครับร่างสองทุกตัว ผมขอไว้แมวมีอาโก้นะ ให้มันเป็นร่างสามนะครับส่วนวาคิรี่ก็ขอไว้ร่างสามแล้วกันเพราะมันก็อ่อนแออยู่แล้วส่วนกำแพงขอร่างสามนะครับเพราะว่ามันต้องถึกนะไม่งั้นไม่รอด โอเค ประหนึ่งผมขอดูทีมก่อนนะแล้วก็ใครมี ซาลอนเอาไปได้นะผมหรือใครเป็นไซบอกแล้วก็เอาไปได้นะผมขออนุญาตใช้ไซบอกนะเพราะว่าเลือดมันค่อนข้างเยอะเลยนะ เลือดน่าจะประมาณ200,000มั้งไม่จำไม่ได้นะ เอ้ยไม่เลือดประมาณแสนกว่าๆหรือหมื่นกว่าๆก็ไม่รู้จำไม่ได้นะผม โอเคมาละ ซึ่งผมอาจจะประมาทเกินไป แต่ว่าถ้าเกิดแบบด่านนี้มันยากนะผมมันก็ได้แหละ เพราะว่า คนที่ตาม มาเล่นตามคลิปผมก็อาจจะพอได้นะ ผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย มา ต้นเกมมันน่าจะมีมาหนึ่งตัวนะครับ ต้นเกมมันจะมีมาหนึ่งตัว เราห้ามดันนะครับ ถ้าเกิดตังค์เราไม่พอเราห้ามดันเด็ดขาด ถ้าเกิดเราดันเนี่ย มันจะ เอา ไอ้พวกเนี้ยมาเพียบเลยนะผมเพียบแบบเพียบเลยอ่ะเยอะมากนะมันจะมากันเต็มเลยนะผมเพราะฉะนั้นเราห้ามดัน เด็ดขาดนะครับผม ห้ามดันเด็ดขาดปล่อยให้มันดันเรามาแบบนี้นะผม ดันมาเรื่อยๆแล้วเราก็ออกไปตั้งรับเรื่อยๆนะผมเป็นทันละ เราก็ออกไปตั้งรับมันเรื่อยๆนะครับผมถ้าเกิดเราคิดว่าเราแบบไหวละ ก็ แล้วก็อย่านะผมพยายามสกัดมันไปด้วยนะอย่าให้มันมาใกล้บ้านเราเกินไปนะผม ถ้าเกิดเราคิดว่าเราพร้อมแล้วเราก็ปล่อยทุกตัวเลยนะผมแล้วก็ลุยเลยตอนนี้ผมคิดว่าผมพร้อมแล้วผมปล่อยบามุดก่อน ถ้าเกิดปล่อยวาคิรี่มันอาจจะไม่ได้นะผมมาแล้วก็วาคิรี่นะ ผมอาจจะไม่ผ่านด้วยอาจจะไม่ผ่านด้วย แล้วก็พยายามเก็บตังค์นะเสกไอแมวมังกรเยอะๆไม่งั้นไม่รอดนะผม ทีนี้แหละของจริง ของจริงอยู่ข้างหน้านะครับ ของจริงอยู่ข้างหน้าใครมีไอเนี่ยใครมีแม็กก็เอามาด้วยนะไม่งั้นมันจะยากมากๆโอเคยิงสโลไปก่อน ทีนี้ครับของจริง ของจริงมันมาแล้ว ซึ่งแมววัวคลั่งตัวเดียวมันไม่ค่อยโหดนะแต่ถ้าเกิดมันมาหลายตัวมันจะโหดมากๆนะผม เลือดเนี่ย80,000นะ ถ้าที่ผมจำได้น่าจะ80,000นะครับผมซึ่งบามุดเวล30มันตีทีเดียวไม่ตายนะผมเพราะว่าบามุดเนี่ยเวล30มัน damage แค่60,000โอ้ แล้วก็อย่าให้บามุดเราโดนตีเยอะนะไม่งั้นไปหวันนะกับหวันอ่ะไปเว้ยเอ้ยยังไม่ได้ยัง ใครมี Uber เอามาเล่นนะครับไม่งั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ก็พยายามยื้อให้ได้เพราะว่าผมกลับมาเล่นผมไม่เหมือนเดิมแล้ว ใครมี Uber ยื้อใครมี Uber ก็เอามาเล่นนะผมเอามาใช้นะอย่าทิ้ง Uber ตัวเองแบบนี้นะครับอย่าทิ้ง Uber ตัวเอง Uber มันมีประโยชน์นะผมว่าผมประมาทเกินไปอ่ะแต่อันนี้มันก็โหดอยู่นะ พูดเป็นเล่นมันโหดอยู่ ไม่โหดอยู่ก็โหดอยู่ ฮะ โหดเลยโหดเลยไม่ใช่โหดอยู่ครับสำหรับคนที่เล่นด่านในครั้งแรกยังไงมันก็โหดนะครับผมแต่ถ้าเกิด เล่นเป็นใช้ step ตามผมเนี่ยยังไงก็รอดนะครับผม เห็นไหมตอนแรกเนี่ยเกือบเละตุ้มเป๊ะแล้ว มันก็เละตุ้มเป๊ะเลยแล้วตอนนี้ก็เริ่มกลับมาได้ละ เริ่มกลับมาได้ละมา ทีนี้แหละ ตอนช่วงหลังๆเนี่ยมันจะเริ่มมาไม่รัวแบบตอนแรกๆละ ตอนหลังๆมันก็จะมาแค่ 2-3 ตัวละ ทีนี้ก็ชิวแล้วผมระเบิดมัน ฆ่ามันเอาไม่ตายนะผม ไปฆ่ามัน ไปฆ่ามัน อาจจะดันยากหน่อยนะถ้าเกิดแมว damage ไม่ค่อยแรงนะผมแต่ยังไงก็ดันได้นะ เพราะว่า มันมีวาคิรี่ช่วยแทงนะผม จิ้ม บอกเลยว่า MVP ของด่านนี้นะมีแมวจานบิน มังกรข้างแล้วก็แมวมังกรนะผม ส่วนบามุดถ้าเกิดบามุดมันออกมาได้ ก็น่าจะพอได้แหละ นะผมแต่ว่าบามุดผมมันไอ้นี่ มันเป็นร่างสองไงแต่ถ้าเกิดร่างสามก็ใช้ได้ดีเลยนะใครมีร่างสามก็เอามาใช้เลยนะผมเพราะร่างสาม damage มัน85,000นะเออโอเคตูม ที่ได้รับจบแล้วครับผมโอเค ตอนนี้มันทำอะไรเราไม่ได้แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม